สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ The Devil นะคะ The Devil นะคะไพ่ซาตานนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือ ราศีมังกรธาตุดิน มีพลังของดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวอังคาร รวมถึงดวงจันทร์และดาวพุธแฝงอยู่ในไพ่ด้วยนะคะ ในกายภาพนะคะและจิตวิญญาณค่ะ พรแสวงของไพ่ใบนี้คือ ความยั่วยวนใจในเกียรติยศชื่อเสียง อำนาจบารมี ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ความอยากได้อยากมีอย่างแรงกล้าในทุกเรื่องทุกราวนะคะ ที่ทำให้ตนเองมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ พรสวรรค์นะคะของไพ่ใบนี้นะคะ คือการมองเห็นโอกาสในมุมมืดที่บุคคลอื่นไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ การต่อรองผลประโยชน์ในที่ลับและการกุมความลับนะคะ และรวมถึงเสน่ห์นะคะที่ทำให้คนใกล้ชิดนะคะหลงไหลนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดหัวใจให้กับอาจารย์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ